ไปค่ะ
ไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
วันนี้
ะ
ค่ะ
เป็นการถ่ายโปสเตอร์นะคะพี่ชอต
ใช่ค่ะโปสเตอร์คอนเสิร์ตของ 20 ปีของดาเอ็นโดรฟิน
20แล้วเหรอ
นี่ 20 นี่เขานับจากทำงานนะ
อ่า
เออ
นะ
อายุกว่าก่อนหน้านั้นอีก
ใช่ คิดดูสิทุกคนรู้จักกันมา 20 ปีแล้วค่ะ
เออ
พี่ชอยทำไมเลือกพี่ดามาจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้
ใช่ค่ะ คือพี่ยังไม่ได้ทำคอนเสิร์ตมา2 ปี
เออ
ไม่ได้ทำคอนเสิร์ตใหญ่มา2 ปีแล้วค่ะ ก็เรียกว่าแบบขี้เกียจแล้วคอนเสิร์ตเยอะ
เอาทำเถอะ
แต่พอดีก็คุยกันมานานแล้วเนาะคุยกันนานแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ท้องแรก
ใช่คุยก็ท้องคุยก็ท้องอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้พูดจริงค่ะ เรื่องจริง
เลยไม่ได้ทำ
แซว
มาก
สักที
กันเรื่องท้องตลอด
ใช
เราก็ชิวๆกันมาเรื่อยๆก็โอเคอ่ะไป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 
่
สรุปคือรอพี่ดาท้องให้เสร็จก่อน
ไปก็ ถูกต้องค่ะถูกต้อง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เลยคือขนาดไปสัมภาษณ์รายการ Club Friday Show ยังต้องตัดตรงเรื่องคอนเสิร์ตออกไปก่อนเพราะว่าเลื่อน
เพราะว่าท้อง
ใช่ค่ะตอนนั้นตั้งท้องอีกแล้วอย่างเงี้ย
เพราะว่าเลื่อน ค่ะจริงตั้งใจจะทำตั้งนานแล้วค่ะเพราะว่า
นะอืม
อืม
อยากทำงานกับเขามาตั้งนานแล้วแล้วก็รู้ว่าดาก็ไม่ได้ทำคอนเสิร์ตใหญ่มา
ใช่ค่ะ
13 ปี
ใช
13 ปี
่ ใช่ค่ะ
ไม่ได้ขึ้นเวทีใหญ่ๆมา13ปีแล้วก็เป็นปีที่ครบรอบ20ปีของเขาในวงการด้วยอะไรเงี้ยมันก็ดูแบบจังหวะเหมาะพอดี
อืม
ก็เลยไม่พี่ไม่ได้เลือกเขาหรอกต่างคนต่างเลือกกัน
อ่า
หนูเป็นศิลปินเบอร์แรกที่พี่ชอต comeback ใช่ไหม
อ่า
ถูก
เออเห็นไหมล่ะ
กัน
หยุดไม่ได้ทำคอนเสิร์ตมาพักหนึ่งแล้ว
ใช่ ใช่
สอง
ตั้งใจจะไม่ทำแล้วด้วยขี้เกียจ
ทำเถอะค่ะพี่ทำอันนี้ก่อน
พี่ชอตแต่สอง
ถ้าชอบแล้วทำต่อนะ
โอเคโอเค
พี่ชอตแต่ในเวลาระยะเวลา2 ปีกับการกลับมาทำคอนเสิร์ตของเชนมันมี ความกดดันไหมว่าเดี๋ยวนี้คอนเสิร์ตมันมีพัฒนาการไปไกลมาก
คอนเสิร์ตเยอะมากค่ะคอนเสิร์ตเยอะมากก็ต้องบอกว่าวันนี้ก็ทุกคนก็ทำคอนเสิร์ตกันเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องดีพี่ว่าวงการคอนเสิร์ตก็จะคึกคักแล้วก็คนที่จะ
อืม อืม
สนุกกันได้เต็มที่ก็คือคนดูแหละมีโอกาสมีสิทธิการเลือกแล้วก็ยังไงก็ตามแต่พี่เชื่อว่าคอนเสิร์ตในหมวดหมู่ของพวกเราเนี่ยค่ะคือการ
อืม อืม
เรียกร้องวันคืนเก่าๆที่กลับมาอะไรเงี้ยพี่ยังรู้สึกว่ายังไงก็ตามมันมีเสน่ห์
อืม
อ่า
ก่อนหน้านี้ก่อน
อืม
ที่จะทำที่ทำไปครั้งล่าสุดก็คือ Time Machine เนาะ
ใช่
อันนั้นย้อนไปแบบไกล
อืม
ไกลเลย
มากลึกมากค่ะก็ยังรู้สึกอยู่ดีพี่น่าจะกล้าพูดไหมกล้าพูดว่าพี่น่าจะเป็นคนแรกๆที่นำคอนเสิร์ตประเภทที่
อืม อืม
ดีอยู่นี่
เอาความทรงจำเก่าๆกลับมาเนี่ยค่ะน่าจะเป็น
อืม
อืม
คนแรกๆของประเทศนี้แล้วตอนหลังก็จะมีเราก็เริ่มรำลึกถึงความทรงจำกันใหญ่เลยเพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะคือต้องบอกว่าดาเป็นคนที่มีเพลงฮิตเพลงดัง
อืม
อืม
เยอะมาก
อืม
คือคนที่จะขึ้นเวทีคอนเสิร์ตที่เป็นเจ้าของคอนเสิร์ตใหญ่ๆแบบเต็มรูปแบบแบบคนเดียวได้จำเป็นมากเลยที่ต้องมีเพลง
เพลงของตัวเอง
ของตัวเองที่คนอยากฟังเยอะมากๆแล้วก็ ถ้าเป็นยุคสมัยก่อนเนาะก็ต้องเป็นคนที่มี perform ที่แบบแข็งแรงบนเวที เรียกว่าเอาอยู่อะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วดาเขาก็เป็นคนที่มีครบทุกอย่างเลย ศิลปินสมัยก่อนจะมีการเดินสายทัวร์
สมัยก่อนเลยเหรอพี่
มันจำเป็นเราต้องยอมรับความจริง
มันแค่20 ปีเอง
เราต้องยอมรับความจริงกัน คือต้องยอมรับความจริงด้วยว่าศิลปินสมัยก่อนเขาได้รับการบ่มเพาะมาเยอะมากในการที่ออกอัลบั้มแต่ละชุด
ใช่ไปทัวร์
ทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกสถานการณ์อะไรแบบนี้
ถูก เพราะฉะนั้นก็ถูกฝึกฝนมาอย่างดีให้แข็งแกร่ง
<laughs> ทน
<laughs> จน
นั่นเองค่ะ <laughs> อึด
ก็เหมาะอย่างยิ่งค่ะที่มาเจอกับคอนเสิร์ตแบบ
เออ
ใช
พี่ซึ่งจำเป็น่ต้องเป็นคนที่ทนอะไรนะ
อึดเออ ทน ติอุ้ย
ค่ะอย่างมาก
เซ็นเซอร์ผิดคำ
เซ็นเซอร์ผิดคำ
อย่างมากค่ะ อันนี้เหมาะกันมากเลยค่ะตัวแม่กับตัวยายเจอกัน
เหมาะกันมาก <laughs> พี่ชอตก็เป็นเจ้าดั้งเดิม
เออ
เออ
นะคะ เจ้าดั้งเดิมเจ้าแรกเลย ถ้าเป็น
เออ
ไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยว
<laughs> เจ้าดั้งเดิมเลย
เดี๋ยวเออเขาเป็น
ใช่เจ้า
พี่ว่าเรา
เจ้าแม่
ดั้งเดิม
ไม่เล่นคอนเสิร์ตเดี๋ยวเราทำทอล์กโชว์กันดีกว่า
เขาเป็นเจ้าแม่คอนเสิร์ตช่วงยุคนึง
ใช่เจ้าดั้งเดิม คือจะบอกว่าคือหลาย ๆ คนอ่ะ บอกว่า change ปุ๊บเนี่ยทุกคนก็รู้สึกว่า เฮ้ย
อืม
มีคำแบบเฮ้ย อยากกลับมาดูอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างที่ดาบอกค่ะ ดาดีใจมากที่พี่ชอตก็เลือกดาเป็นเบอร์แรกที่ comeback ด้วย
อืม
แล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เรา
ไม่ได้ไปนานขนาดนั้น
เออแต่ก็
หยุดไปแป๊บนึงเอง
ใช่แต่ก็ประมาณแบบคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบแบบ
ใช่ใช่ใช่
โซโล่คอนเสิร์ตหรือว่าเอาศิลปินแบบ สมัยก่อนยุคเราๆนะคะ มาแต่ว่าจะบอกว่าอย่างที่บอกค่ะทุกคนที่ได้ยินเพลงเอ็นโดรฟินอ่ะคืออยู่ในทุกยุค อยู่ในทุกช่วงเวลาห้วงเวลาของชีวิต วัยนักศึกษา วัยมัธยม วัยประถม วัย มหาลัย วัยทำงานใหม่ๆ วัยเพิ่งเตาะแฟนคนแรก วัยเพิ่งเลิกกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือดาดีใจมากที่ดาอยู่ในช่วงที่รักและเลิกของทุกคนนะคะ ในเพลงของเอ็นโดรฟินนั้นก็
เออ
ไม่ค่อยเป็นมงคลเลย
<laughs> ตอนรักกันก็สิ่งสำคัญนะคะตอนเลิกกันก็เธอมีฉันฉันมีใครนะคะ
ค่ะ
เออ
ก็จะเป็นประมาณนี้ในแต่ละยุค
ตอนไปแอบรักก็เมื่อเขามาฉันจะไป
ใช
เอ่อ
ตอนเป็นกิ๊กก็ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบโอ๊ยอย่าพูดเลยมันพูดไม่จบหรอกเพลงมันเยอะ
แต่ถ้าดึกๆกลางคืนก็ต้องแบบดอกลาตรีชอบเพลงนี้ ขอพูดเพลงที่ฉันชอบหน่อย
ใช่แล้วพี่ชอยก็แบบว่า เฮ้ย จะบอกว่าเพลงเอ็นโดรฟินอะประมาณแบบหน้า B เพลงที่ไม่ได้โปรโมทอะที่มันเพราะๆก็มีนะ
อืม
เช่นแบบดอกราตร
ใช่ ฉันชอบีมากเพลงนี้
เดี๋ยวเราตีพอ
เช่นแบบการเดินทางที่แสนพิเศษเช่นแบบเพลงอะไรที่มันเป็นเพลงเรื่องของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกค่ะ
อ่า
เพลงซ่อนๆ ซึ่ง ในคอนเสิร์ตดาก็จะบอกพี่ชอยว่าพี่จ่ายไหวนะ
ถ้าไม่ค่าลิขสิทธิ์ใช่ไหม <laughs> ขอบคุณแกรมมี่นะคะ
เพราะเราจะได้ฟังครบหมดเลยจริงๆใช่ไหมคะ
<laughs> มัน ใช่มันไม่ใช่แค่แบบ10-20 เพลงนะ
เออมันเป็น
เออ
ดานั่งขึ้นบอร์ดกับพี่ชอตกี่เพลงนะพี่
โอ้เยอะมากค่ะ
30 ถึง 50อ่ะ
เดี๋ ยวคาดว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องทะเลาะกันอีกแล้วค่ะตอนเลือกเพลงเนี่ย
เรื่อง line up เพลงใช่ไหมพี่
ต้องเลือกเพลงใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ต้องทะเลาะกันอีก ค่ะ
เรื่องเงินค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาค่าตัวมาจ่ายค่าลิขสิทธิ์
แสดงว่าโจทย์ในการทำงานคือไม่ยากเลยใช่ไหมคะ พี่ชอตกับพี่ดาเองเพราะรู้ใจกันอยู่แล้ว
รู้
ดาคิดว่าดาภาษาเดียวค่อนข้างจะแบบคือดาอยู่ในยุคที่
คุยกันรู้เรื่อง
ใช่ค่ะมันเหมือนแบบตั้งแต่ที่พี่ชอตทำงานมาไม่ว่าจะเป็นโชว์เล็กโชว์ใหญ่
เคยทำคอนเสิร์ตใหญ่ของดามาครั้งหนึ่งเมื่อปีเท่าไหร่นะคะทีมงาน
ค่ะ ตอนครบรอบ10 ปีป่ะคะ
10 ปี
The Idol ป่ะ
ใช่ดา and the Idol
อันนั้นก็คือ
อืมอืม
เออ
อันนั้นคือมากก็คือแบบ
ค่ะ
ผู้ชายที่อยู่
ผู้ชายเยอะมาก
ใช่ผู้ชายที่ขึ้นคอนเสิร์ตกับดาวคือพี่ชอตสามารถจับมาได้เยอะขนาดนี้เนี่ยคือแบบศิลปินคุณภาพมากไม่ว่าเป็น
ค่ะ
พี่ป้าง
ใช่ตอนนั้นมีพี่ตูน
ปั๊บ
อืม
พี่ตูนพี่ตู่ภพ
ใครกว่า เออเยอะมากแหละ
พี่เป้ไมค์
อืม
อย่าพูดเรื่องความจำกับคนแก่
พี่ แล้วก็พี่สแตม
พี่สแตม
อ่า
ค่ะตอนนั้นผู้ชายมาเพียบเลย
เนี่ยเป็นหนุ่มๆคุณภาพ
คนก็เลยไม่ดูดาเลยดูผู้ชาย
ใช่ค่ะไม่ดูดาเลย
คอนเสิร์ตครั้งนั้นเลยดังมาก
โอเค
แล้วครั้งนี้ล่ะคะแล้วครั้งนี้ล่ะคะ
อ่ะครั้งนี้แขกรับเชิญก็ต้องลุ้นเหมือนกันนะคะ
ครั้งนี้แขกรับเชิญยังไงคะ
แขกรับเชิญพี่ชอตค่ะ
แขกรับเชิญก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะแต่เพียงแต่ว่าวันนี้เรายังไม่ได้รับอนุญาตจากทีมงานให้เปิดเผย
อืม
อ่
ได้
อ๋อ
แล้วเปิดเผยเบาๆก่อนนิดนึงแค่คนสองคนอ่ะลูกเธออ่ะ
า ได้ข่าวว่าเป็นลูกรักพี่ดาไม่ใช่เหรอ เออเออลูกเธอ
เออ
เราจะขึ้นเวทีเขาก็ขอเขาลูกเขามาด้วย
อ่า
เอ อ
ก็คือตัวเล็กเนี่ยนะ
<laughs>
กับอีกตัว
เอา
กับอีกตัวหนึ่ง
เลย
วันนี้มาค่ะครอบครัว
ค่ะมาครอบครัวอ่ะลูก
ใช่เปิดไม่เปิด
อ่ะเปิดลูกก่อนลูก
ลูก
ก็คือเอาลูกขึ้นมาสองคน
เนี่ย
เอาลูกแท้ๆเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ลูกขึ้นมา
เอาลูกที่จะมาร้องเพลงด้วยจริงๆ
ลูกในวงการลูกในวงการ
ลูกขึ้นมาร้องไห้บน
ลูก
แล้วเปิดใครได้
ลูกในวงการ
เวทีฮะลูกไง
อ่า
พูดได้อย่าง
พูดได้แล้วลูกในวงการพูด
นอนอ นอ
ลูกใน
ได้แล้ว
นออ่ะ
วงการ
น้องนุนิว
อ่า
คือน้องนุนิวเนี่ยมา spark ดาตอนเขาร้องเพลงกับพี่แอมด้วย
อ๋อ
ใช่แล้วก็ไปทำมาถ่ายรายการกับดาดารู้สึกว่า น้องแบบน้องน่าเอ็นดูอ่ะน้องละมุนดีอ่ะแล้วน้องก็ร้องเพลงดีขึ้นเรื่อยๆอันนี้ที่เซอร์ไพรส์ใช่ค่ะก็เลยคิดว่านุนิวเนี่ยน่าจะเป็น
อืม อืม
เขามาดูพี่แล้วเขาอยากดูแบบ ฟุ้งฟิง soft ๆบ้างอย่าง
อ่
อ่
เงี้ยก็จะมีนุนิ
า
า
วมา break feel นิดนึงจากเพลงร็อกๆอะไรอย่างเงี้
อ่า
ค่ะ
อ่าอีกคนหนึ่งใครคะพี่ดา
ย
อ่ะ ลูกทุ่งสาว
พูดได้หรือยัง
ลูกสาว
ลูกทุ่งสาว
ลูกสาว
ลูกสาวคนเดียวเนาะ
ฮะ
เออ
ไหม
โอไปก่อน
เอาไว้ก่อน
เฮ้ย
อ่ะ
ตกลงสรุปเปิดไหม
คือคนนี้เป็นคนที่แบบคิวเขาแน่นมาก
อ๋อ
เขาเคลียร์เวทีทุกอย่างมาเพื่อจะมา
เขาไปทัวร์กึ่งตำบลกึ่งอำเภอกึ่งทุกอย่าง
มาหมด
อ่า
หมดเลย
แล้วอ๋อ
ใช่
แล้วเขาก็แบบ คิวทุกวันแต่เขาจะมาคอนเสิร์ตดา
อ่า
อ๋อ
คนไหน
คนไหน
คนไหนคะ
รู้เหรอ
คนไหนเหรอ
เป็นลูกทุ่งเหรอคะสายลูกทุ่งเห
ลูกทุ่งลูก
สายลูก
รอคะพี่ดา
ทุ่งเหรอ
ทุ่ง
สายลูกทุ่งสายลูกทุ่ง
อ่าลูกทุ่งอ่า
เป็นสาวลูกทุ่ง
อ่า
อีสาน
อ่
ลูกทุ่งหมอลำ
ลูกทุ่ง
า
เลย
หมอลำ
อ่า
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 อักษรย่อ
ชื่อเป็นผลไม้
โอ้
โอ้
ย
ยมีอยู่คนเดียวเลยพี่ชอตพูดชื่อได้เลยค่ะ
มีคนเดียว
ใบเหมือนไม่ใบ
เออ
เออ
อะไรเอ่ยใบเหมือนไม่
อันนี้ก็คือจะมาขึ้นคอนเสิร์ต
ใช
ใบ
ให้
เออนี่น่าจะพูดชื่อ่ได้เลย
เออ
ลอง
ลองกล้อง
แขกประมาณกี่คนคะพี่ดาที่จะเอาขึ้นมาคอนเสิร์ตเรา
ยังมีอีกมากมายแล้วกัน
เหรอฮะ
เออ
คือจะเห็นภาพอยากให้เห็นภาพก่อนค่ะว่ามันจะเป็นการจับคู่ระหว่างดากับต่างๆนานา
อ๋อ
อารมณ์อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้น
ใช่
ก็ลำไย
ลำไยด้วย
ไหทองคำก็จะเป็น
อ่า
ใช่
คนหนึ่งที่มาเป็นแขกรับเชิญด้วย
ดาก็จะเป็นลำไย ดาจะเป็นลำไยลำไยเป็นดา
แต่ก็เธอต้องเป็นลองกองเขาเป็นลำไย
เออ
ค่ะแบบนี้
ใช่มันเหมือนแบบ
ยกตัวอย่างแบบนี้เป็นต้นอย่าพูดดาเดี๋ยวหลุดคนอื่นอีก
เออ
อันนี้บอกแค่สอง
ปิดเอาไว้บ้าง
เออ
เออ
บอกแค่สองยังมีอีก
ยังมีอีกค่ะยังมีอีก
โอเค
มีอีกสาม
ค่ะ
โอเค
โอ้
โอ้
ย
อุ้ย
นี่แขกรับเชิญไม่แย่งเพลงพี่ดาร้องหมดเหรอ
มีอีกสี่
มีอีกสอง
มีอีกสองทั้งหมดเป็นสี่อ๋อต้องมีคนบอกบทอยู่ข้างๆ
อ๋อทีมงานมีอีกสอง
อ่า
เออ
อย่างนี้คอนเสิร์ตจะกี่ชั่วโมงฮะ
เราจะเล่นกันไปเรื่อยๆเนาะ
4 ชั่วโมงไปอย่าง
ลูกร้อง
สองรอบไม่ใช่เหรอพี่
ลูกร้องเมื่อไหร่ก็กลับ
หนูอย่าลืมต้องปั๊มนมด้วย
เออ อ๋อพี่ดายังต้องปั๊มเหรอฮะ
มีวิ่งวิ่งวิ่งไปปั๊มน้ำหลังเวที
มีวิ่งค่ะ
<laughs>
อันนี้พูดจริงนะไม่ใช่มุกมี
วิ่งกลับไป
เออ
วิ่งปั๊มจริงค่ะ
หลังเวทีปั๊มนม
ก็ที่สำคัญค่ะน่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่ <laughs> เข้าเรื่อง
เออ
ที่พวกเราได้ร้องเพลงกันแบบฉ่ำใจ
ใช่ใช
ใช่
่
อืม
ใช่เพราะว่าอันนี้ความตั้งใจของดาด้วยคุยกันตั้งแต่ต้นว่าอยากจะเป็นคอนเสิร์ตที่ทุกคนต้องมาร้องเพลงกันแบบสุดเสียง
ใช่ค่ะ ที่ร้องแบบร้องคอแตกร้องคอแห้งกลับบ้านอ่ะแบบเป็นเพลงเกะที่ทุกคนต้องมีเป็นเพลงคาราโอเกะที่เราร้องกับเพื่อนตะโกนจนแบบ
ร้องกันแบบสุดเสียง ค่ะ
ไม่ไหวแล้วอ่ะอืม
อืม
งั้นเริ่มซ้อมร้องเพลงกันของดาเอ็นโดรฟินกันตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ
ได้เลยให้ฟังฟังวนไปก่อนเลยจะได้มาแบบว่าร้องพร้อมกันได้
ใช่ ใช่ใช่นี่พี่เริ่มฟังวนแล้วเนี่ย
ใช่
ไม่ใช่เปิดเพลงดามาตลอดเวลา
ทำงานจะต้องบังคับให้พี่ฟัง
ขายบัตรให้เมื่อไหร่
ค่ะขายบัตรเมื่อไหร่คะพี่ดาพี่ชอย
ใครแบบอะไรคะ
อ้าวพี่อันนี้หนูไม่รู้
ขายบัตรเมื่อไหร่
อันนี้เบื้องอันนี้ข้อมูล
28
จำ
ลึก
ขายบัตรเมื่อไหร่คะ
ข้อมูลเชิงลึกหนู
จำว่า
เออ
ไม่รู้
20
28 สิงหา
21 อ๋อนักข่าวตอบแทนให้ขอบคุณค่ะ28สิงหาค่ะเริ่มขายบัตร
8 สิงหาคม อ่า
ที่ไทยทิเก็ต
ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
คอนเสิร์ตคือวันที่
เมเจอร์
18-19 ตุลานะ
อ่า
อ่า
คะ
พารากอนฮอลล์นะ
รอยัลพารากอนฮอลล์ค่ะขายบัตรไทยทิคเก็ตเมเจอร์
สองรอบเท่านั้น
ใช่ค่ะ
2 รอบเท่านั้นค่ะ
ถ้ามันหมดไวมันจะมีเพิ่มไหมคะ
ถ้า โซเอาเร็วจะเพิ่มรอบไหม
สาธุ สมพรปาก
ถ้ามันโซเอาปุ๊บยังไงดีคะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> ยังไม่รู้คิวแขกเขาจะว่างกันหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
เออ
ค่ะ
เอาแบบสมัยใหม่ขายบัตรออนไลน์
แล้วก็ตามสไตล์พี่ชอตนะคะทำคอนเสิร์ตก็ต้องทำบุญด้วย ป้ายเขาชูขึ้นมาบอกว่ารายได้ส่วนหนึ่งมอบให้มูลนิธิเพื่อนหญิงค่ะเพื่อช่วยเหลือผู้หญิงที่ถูกคุกคามทางเพศแล้วก็ได้รับความรุนแรงใน
มูลนิธิเพื่อนหญิง ความรุนแรง
อ่า
ครอบครัวซึ่งวันนี้เราจะเจอผู้หญิงที่อยู่ในปัญหาแบบนี้เยอะมาก
ใช่
อืม
แล้วเราก็ทำคอนเสิร์ตแบบผู้หญิงผู้หญิงเราก็เลยนำเงินรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้กับผู้หญิง
อืม
ค่ะ
ที่เดือดร้อนอยู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอ่าโอเคค่ะขอบคุณ
ฝากด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะฝากด้วยนะคะแต่ยังเชิญมาอีกหลายรอบนะคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ